แต้วณัยควันหลงวันตรุษจีนโฟกัสที่มือฝ่ายชายอั่งเปาเป็นฟ่อนๆ หัวใจตอนนี้อินเลิฟหนักมากจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์และไฮโซณัย ประณัย พรประภา หลังจากที่ตกลงศึกษาดูใจกันก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งไฮโซณัยนั้นก็อยู่เคียงข้างแต้วทั้งในยามทุกข์และยามสุข บอกได้เลยค่ะว่าในตอนนี้ชีวิตของทั้งสองคนนั้นแฮปปี้มาก อย่างในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานั้นไฮโซณัยก็ได้ชวนแต้วไปเลี้ยงฉลองที่บ้าน พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม ในมือของไฮโซณัยนั้นถือซองอั่งเปาเยอะจนตาลายสุดๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งแต้วก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุแคปชั่นว่า อั่งเปาของเฮียหรือจะสู้แต๊ะเอียของทางเรา เรียกได้ว่าชื่นมื่นและหัวใจเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะตอนนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ